พินแบทแมนมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม แบทแมนครับ
หมามีฝนค่ะ
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ดีครับ มาเจอกับเราสองคนแม่ลูกสุดป่วนอีกแล้วในเกม
Roblox
วันนี้เราจะมาเล่น map อะไรกันครับ
สุดยอดสนามรบครับ
map ภาษาอังกฤษชื่อว่า
จำชื่อภาษาอังกฤษไว้ได้
อะไรนะ Ultimate Battleground ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
มาต่อสู้กันเลย
ในคลิปนี้เราสองคนจะทำอะไรกันครับ
นี่ไง
ยังไม่บอกเลยในคลิปนี้เราสองคนจะทำอะไรกันครับ
มามียืนนิ่งๆเนี่ย
เราจะทำอะไรกันครับ
มาทำศึกสายเลือดกันครับ
ว้าวแบทกดแบทเขาฟาร์มมาก่อนนะครับ แล้วเขาก็เปิดโหมดจริงจังเลย แต่มามิก็ฟาร์มแต่ฟาร์มยังไม่เต็ม ว้าย ตัวขาดเลยอะ <laughs> ดูซ่าดูซ่า
ปู ม
ดูซ่า
มายังเหลือตีอยู่เนี่ยเกิดใกล้ซะด้วย
ดูซ่า
ปื้มเลยไฟสวยอ่ะ ขอรีวิว skill เพื่อนๆก่อน
บอกท่าด้วยสิครับ
อุ้ยค่ะ ย้อนกลับย้อนกลับ อุ้ยท่าเท่เปลี่ยนตัวละครดีกว่าเอ้า3 2 1 0หนูเปลี่ยนได้แล้วหนู
แล้วตัวละครแรกที่แบทใช้เหมือนมีคือตัวละครอะไร
อุ้ย ตัวอะไรไม่รู้อะ
อันนี้เรายังแบทแมนยังไม่ค่อยรู้อะไรนะคะ เพราะว่าเพิ่ง
ตัวละครนี้หนูยังไม่ได้เคยใช้ตัวละครเนี้ยเมื่อก่อนมันต้องเติม
เล่นครั้งแรก ลืมบอกไปว่า
ขอรีวิว skill ก่อน skill 1
อันนี้คือ EP 1
มา skill 2แล้วก็
เพิ่งมาเคยอัดคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ
skill 3มาดู skill 4กัน เจอ
ใครจะยอมให้ทำคนเดียวล่ะ
ตูม skill 2ตูมเลย หมดจริงจังมามีเยอะกว่าหนูอย่างนี้ต้องฟาร์ม
นี่จะลองเข้าถ้ำดูสิว่าถ้ำเข้าได้ไหม
มันเข้าไม่ได้ครับผม
ลองแล้วล่ะครับผม เดินดูก่อน เดินสำรวจแมปก่อนเข้าไม่ได้
ทำไมหนู wall combo ไม่ได้เนี่ย
จะลองไปดูที่ปราสาท
ตูม
ปราสาทไม่มีอะไรเลย
เนี่ยมีกำแพง
ทำไมมีกำแพงขึ้นมา
หนูสิกได้ เอาไม่โดน อย่างนี้โดน
ตัวละครแรกมันมีกระบอง ตัวละครที่สองมันเป็นแบบ ไฟฟ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันน้ำแข็งเหรอ
ตัวแรกมันไม่ใช่กระบอง
ชื่ออะไร
ตัวแรกมันเป็นตัวไฟอ่ะ ตัวที่ เอาหมอมีทำหนูตายอ่ะ
เอาฆ่าลูกได้แล้ว ฆ่าไปคนละหนึ่ง ก็เราศึกสายเลือดกันอยู่ไง
มา
คนละหนึ่งแต้มอะ
เลยมากันเลย หนูเล่น Free Fire อยู่มีเกราะป้องกันด้วย
นี่จะไปกำแพงแบทให้ดู
โอ้กำแพงหนูจะหายแล้ว
อ่ะ
หายแล้ว
ตีกำแพงซะหน่อย
ตีไม่ได้หรอก ตีแล้วมันไม่พัง
เย็นๆเดี๋ยวเขาตั้งหลักก่อน
เขาตั้งหลักแล้วนะ
อะไรโหมดจริงจังเต็มอีกแล้ว
ขอรีวิว skill ก่อน skill 4ไปเลยดีกว่า เฮ้ย skill 4มี cutscene เฮ้ยเฮ้ย
โหโคตรเท่เลยอ่ะ
<laughs> เอาหมดแล้วอ่ะ
หมดไว้ได้แค่ได้ skill เดียว ก็ฟาร์มใหม่จะได้โชว์ skill อื่น
เปลี่ยนตัวละครไหม
ยังโชว์ skill ไม่หมดเลยเมื่อกี้
อะไรพอดีว่าเมื่อกี้
ใช้ตัวอะไร นี่ไง
ใช้แค่ skill เดียวเอง
อ่ะ
เนี่ยเรามาลองใช้ skill 1 2 3กันฟาร์มก่อนเลย
อันนี้แบทเปลี่ยนอ๋อยังตัวเดิมอยู่เหรอครับ
ใช่อะ เมื่อกี้ ulti ยังไม่ได้ไง เมื่อกี้มันมีไม่อยากเล่นตัวละครเดียวกันกับหนูหรอก
ตัวนี้ไม่ยังไม่ได้ ไอ้นี่เลยอะไรนะ
ไม่เปลี่ยนตัว
ก็จะเอาให้ได้เล่นโหมด ulti ก่อนนะ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย
เพราะหนูเล่นเก่งหนูเลยได้ ไง ปื้มเลย ต่อยหนูเหรอ
อืม
ตู
ใจเย็นๆเดี๋ยวให้ตั้งหลักก่อน
ม
ไม่ทันได้ตั้งหลักเลย
นี่ไงโดนกำแพงหนูไป
ตีกำแพงไว้เลย โอเค
ไม่แตกไม่มีวันแตก กำแพงจะหายแล้ว
อะไรแบตจะเต็มอีกแล้วนี้ยังไม่ได้ถึงไหนเลยเนี่ย
ปื้ม นี่ไงตาย ตูมเลย ปึ้งกึ้ง
ตายแล้วแตกอีกแล้ว
กึ้ ง
แตกไปหลายแตกแล้วครับ
โอ้เฮ้ย ภาพไม่ให้อยากให้เพื่อนๆดู
โอ้ น่ากลัว
ใกล้เต็มแล้วครับ หนูจะรีวิวใช้ดัมมี่รี เต็มแล้วเว้ยพอเต็มแล้วมันเท่มากเลยอ่ะเป็นอย่างนี้ เนี่ยมีตัวดำๆด้วย
ไม่มาใช้กับมันนี้อะครับ
อยากใช้กับมัมมี่ก็ได้
เฮ้ย
skill
ตัวเปลี่ยนโอ้
เอาหนูเผลอใช้ skill ผิด skill หนูใช้ skill เดิมอ่ะ
เอาเดี๋ยวก็หมด
เอาไม่ทันแล้วหนูไปใช้ skill เดิมอ่ะ
โอ้ย
ก็มันเท่ดีอะหนูเลยใช้แล้วทำกับมัน
เอาหมด
ฟาร์มใหม่เลยงั้นเรา stop คลิปแล้วค่อยมาทำนี้ใกล้เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับ
เต็มไวเกิน อย่าใช้ skill เดิมนะครับ
โอเคครับเจนคราวนี้ใช้ skill 3 ครับ
นี่คือคำเตือนครับ
skill 3มาแล้วเอ้ยมามีไปวิ่งหนีหนูอ่ะ
อ้าวก็เราศึกสายเลือดนะครับ
เฮ้ยยังไม่ทันได้รีวิวเลยเอาใหม่
ทำไมหมดไวจังอะ
ก็นี่หนูจะไม่ทำคลิปแล้ว
กดยัง
อยู่นิ่งๆนะมันเหมือน อยู่นิ่งๆห้ามวิ่ง อยู่ stop
ดูนี่นะ มาโชว์
อ๋
skill
อ มันก็เป็น skill แบบเมื่อกี้
ไม่ ใช่ก็เหมือนเดิม ไม่โดนเลย
งั้นเอาใหม่งั้นเราไปฟาร์มกันใหม่เลย stop คลิปก่อน
อยู่ไหนครับ
มามีฟาร์มหมดจริงจังได้แล้วครับ
อันนี้จะใช้แล้วนะครับ
โอเคครับ
เอา skill อะไรดีครับ
skill 4ครับ
skill 4ใช่ไหม ไปเลย กดแล้วครับยังไง
skill 4อยู่ใกล้ๆใช้ใกล้ๆถ้าใช้ใกล้ๆมันจะถ้าใช้ไกลๆเอ้าไม่ติด โอ้ไม่ติดเลยไม่ได้มันไม่ติด
ได้ไหมอ่ะยังมีอยู่ อยู่เฉยๆสิครับ
รอมันมีมัน
เอา skill 3ไหมล่ะ
รอมัน cooldown ก็ได้หนูใช้มันไป2 รอบแล้วอยู่ใกล้ๆกันแล้วมัน
อยู่เฉยๆดิ
มายืนนิ่งๆ
ได้ยัง มี
ใช้ skill 4ด้วยนะ
ใกล้กันหน่อยเหรอ
ใกล้มันต้องใกล้มันจะใช้เลย
เกินเลยนะ ไป
ใช้ skill 4ดี
นี่ ได้ไหม โอ้ นี่ฟันหล่อเลยไม่ใช่หล่ออยู่แล้วโอ้โคตรเท่เลยอ่ะเป็นเน็กกระจายด้วยอ่ะ ไป แบทไม่ต้องสกอบแล้วครับเพราะว่าของแบทใกล้เต็มแล้ว
ท่าเท่ ท่าเมื่อกี้ว่า
มันไม่เปลี่ยนตัวละครเลยนะ
เอาตัวละครข้างบนสุดตัวละครข้างบนสุดเลยยังไม่รีวิวแต่ตัวละครข้างล่างสุดมันเติมเกมไง
แบทยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมโอเค อ๋อครับ
แต่ว่า Robux หนูพอ500เหรียญ
พอเลยล่ะ
มี19เอง
มาขอฟาร์มหน่อย
ตูมหนูใกล้เต็มก่อนมามีหนูก็ต้องฟาร์ม
นี้นะอีกนาน
ของหนูเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
ตัวละครนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย
เต็มแล้ว
อืม
นี่ไงโชว์ skill เหมือนยืนนิ่งๆนะ
นี่อยู่ข้างบนค่ะ
skill 3ชื่อ skill อะไรไม่รู้อ่ะอ๋อเรารีวิวไปแล้วหนูลืม
อ่ะสามรอบซ้ำแล้วนะเนี่ยซ้ำไปสามรอบมัน
หนูลืม
ไม่มีอะไร
หนูลืม stop คลิปเลย skill 1เลย เอาเมื่อกี้หมดจริงจังแบตเต็มแล้วพอแบตใช้แล้วแบตก็ลืมเปิดคลิปครับ เมื่อกี้เจอท่าเท่ๆเดี๋ยวจะรีวิวเพื่อนๆให้ดู นี่ท่าเนี้ยท่าเนี้ย เอาไม่ได้อ่ะ skill เมื่อกี้หนูใช้ skill 4
กดใหม่สิกดใหม่นะยังไม่ตายลองกดใหม่ อ๋อรอครูดาว
ดาวคุณดาว skill เอาไม่ได้อะทำไมมันไม่ได้หรือว่าเมื่อกี
ใช้กับ้
ใช้ skill 3
ใช้ผิด skill ว่าอันเนี้ยตัวเนี้ยใกล้ใกล้หมดแล้วเอามาใช้
skill 3เหรอ skill อะไรอะ
ลองดูสิ
น่าจะ skill 3มั้งหรือว่า skill 4ลองก่อน พอรู้แล้วทำไมเป็น skill เลย มันเป็น skill 4แต่ว่า มันจะเป็น ใช้ระยะไกลอะ
เนี่ยก็ลองสิ
รอก่อนนะ มันไม่ได้เพราะ dummy มันป้องกันหรือว่า skill 3อะ ไม่ใช่หรือว่า skill 2อะ อุ้ยท่าเท่อะ เท่ไม่เหมือนหนูเลยนะ10 นาทีละ อุ้ย เมื่อไฟกับ
อืม
สิ่ง
ไฟกับน้ำแข็งอะ
ติด ไม่ใช่น้ำแข็งมันเป็นเพชรอัญมณีเพชรหรือเปล่าน่าจะเพชรหรือทอง สรุปทองเป็นฝ่ายที่ชนะ
นะ ใช้ skill นี้แล้วนะ
มัมมี่มาเร็วๆจะได้เห็นตัวมัมมี่สองตัวเดี๋ยวมันหาย
ไม่ทันมันวิ่งช้า
มาเร็วๆ เอาไม่ทันแล้วมันหายไปแล้ว
อ่ะเต็มแล้วนี่
เอาเต็มแล้วเนี่ยลืม
อัดอยู่บนนี้ครับ
อัดอยู่อะ
อืม
มา
แล้วใช้ skill อะไรไม่ใช้ skill ซ้ำแล้วนะครับ
skill 2
อืม
ตัวดำด้วยตัวดำ
ตัวละครนี้เวลาใช้โหมดจริงจัง
skill 2
ตัวดำ
บางรอบตัวมันไม่ดำไง แค่เนี้ย
แค่นี้ไม่มีอะไรเลย
บาย ฟาร์มใกล้เต็มแล้วครับไปฟาร์มกันต่อเลยครับ เต็มแล้วเต็มแล้วหมามีมาหาหนูเลย บนเวทีอะ ตัวดำอีกแล้ว ดวงดีเหลือเกินหนูนะ หมามีมาอยู่ใกล้ๆหนู อยู่นิ่งๆนะถ้าต่อยเป็นยังไงถ้าต่อยเหมือนเดิม
ได้ skill อะไร skill หนึ่ง
skill หนึ่งอะ อะไรเฮ้ยอะไรอะ
ลากมา ลากเหาะมา
เฮ้ยโอ้ แค่เนี้ย ไปตัวละครที่มันมีใช้อยู่ รอแป๊บนึงรอมันโหลดก่อนฟ้า
อัดต่อไปเลยลูก
สอง พอเรารีวิว skill เสร็จแล้วถ้ามันยังไม่ถึง30นาทีเราจะมาศึกษาเลือดถ้ามันถึง30นาทีเราจะปิดคลิป
ก็เนี่ยเราก็ศึกสายเลือดไปด้วยเลย
งั้นเรามาศึกษาเลือดพอเราศึกษาเลือดแล้ว
ฟาร์มแบบศึกสายเลือดมาเร็วอยู่ไหนอยู่บนเวที
ก็ได้ มามีหนูขอรอ skill ก่อนได้ไหมอะ
อ่ะ
มายืนนิ่งๆก่อน skill หนึ่ง
ก็มีรอให้ดูไปแล้ว
ก็หนูจำไม่ได้ว่ามี skill อะไรบ้างขอดู skill 2นะ skill 2 skill 3ก่อน skill 3
โอ้โห
skill 4
ครบ
มาครบ
ตัดศึกสายเลือดได้ตัวละครเดียวกัน ชื่อตัวละครอะไรเนี่ย
ชื่ออะไรไม่รู้อะ หนูก็ไม่รู้จักเรื่อง
วิญญาณของสัตว์ป่า
นี่ยายมามีกระเด็นออกมา
เป็นสัตว์ป่าพอดีเลยจิ้งจอก จิ้งจอกเก้าหางเคยได้ยินป่ะ
มัมมี่เขาแต่งอวตารใหม่เขามัมมี่เขามีหางมาแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน
เนี่ยโชว์หางให้ดู
นี่ไง เสร็จแล้วไปกันต่อเลย
ไม่ตั้งตัวเลย
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใหม่
สงสัยแบท
มามีหนูขอดูก่อน ขอนั่งดูก่อนนั่งดูก่อน
จะดู นั่งดูหาง
รออะไรอ่ะ ปู หมดจริงจังมัมมี่ทำไมเยอะกว่าหนูได้ไง
ต้องมีฟาร์มมาตั้งนานแล้วไม่เต็มสักทีเนี่ย
เฮ้ย skill 4ถ้าเราใช้ไกลๆมันจะเท่มากเลยเอาใหม่เอาใหม่ มามีนิ่งๆนะ
ครับ
รอแป๊บหนึ่งรอ skill 4หนูโหลดก่อน
พูดไม่มีครับเลยนะ
ครับ เฮ้ยอย่าพึ่งครับ ยืนนิ่งๆก่อนยืนนิ่งๆ
ครับ
skill 4ถ้าเราใช้ไกลๆมันจะเท่อะ
ตอนไม่ใช้ไม่เคยดึงแบบนี้ได้เลย
ตูมกระเด็นไม่กระเด็น skill ท่า finish
นี่จัดไปลูกรัก
มาดูท่า finish กัน ท่า finish
ต้องเจอมามีต้องเจอมามีเจอมามี
เฮ้ยหนูจะดูท่า finish บอกว่าหนูจะดูท่า finish
มา
บอกหนูบอกหลายรอบแล้วว่าจะดูท่า finish
คืออะไรอะครับถ้า finish
ก็คือท่าตอนที่มันใกล้ตายอยู่นิ่งๆมามีอยู่ที่ดีๆท่า finish มาแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ แค่ตุย
มันคือถ้าตอนจะตายมันจะมีการต่อเนื่องมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อะไรมีฟาร์มก่อนแบทนี่แบทจะเต็มแล้วไป มียังไม่ถึงไหนเลยครับ
งั้นให้หนูเป็นคนรีวิวหมดจริงจัง
ศึกสายเลือดศึกสายเลือดไป
เนี่ยมันมีดึงได้แล้ว
นี
เนี่ย่ดูท่า finish ท่าหนึ่ง เฮ้ยเอาเป็นท่าสองเฉยเลยไปกดมือลั่น มาจากคำว่า skill หนูอีกแล้วอย่างนี้โดน skill นี้ไปถ้าสี่ไม่โดนโอ้โห
ไม่โดนไม่โดน ใจเย็นๆลูกชาย
หนูใกล้เต็มก่อนมามี
อะไรฟาร์มทีหลังก็เต็มก่อนดิ
หนูใกล้เต็มก่อน เฮ้ยมามีอย่าใช้กด skill แบบนั้นดิถ้ามามีใช้อย่างนั้นมันโกงมามีโกง
อะไรอะ ไม่โกงค่ะครับ
หนูเต็มแล้วหนูเต็มแล้วมารีวิว
เราเย็นกันไหม
หนูเต็มแล้ว
อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ใช้ skill อะไร
skill หนึ่งก่อนดีกว่า
หนึ่งใช่ไหมคะ
หนึ่งก่อน เอามามีตายก่อนนะ
ใช้กับดัมมี่ไปเลย
ใช้กับ dummy skill หนึ่ง เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ยังไม่หมดยังมีอีกด้วยเก่ง
skill สองต่อ
skill สองต่อ
อ๋องัดพื้นขึ้นมา
skill สาม
skill สี่มาใช้กับมีครับ
เอา skill สามไม่โดน skill สี่ใช้กับมามี
มาเนี่ยมาดิ มา
skill สี่คือ เอามามีต้องต่อยหนูก่อนเวลาใช้ skill สี่ต้องต่อยก่อนต้องให้มีคนมาต่อยอ่ะ
มาต่อ
อย่าเพิ่งนี่หนูยังไม่มี skill สี่เลย skill สี่มันโหลดช้า skill สามมาแล้วเดี๋ยวหนูใช้ skill สามเลย
ไหนแบทอยู่ไหน
ไม่โดนเอาฟาร์มใหม่เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโชว์เอง
หมดแล้ว โอเค
แบทเย็นเฉยๆมีใกล้เต็มแล้ว
แล้วมันมีใช้ skill สี่
เมื่อกี้ skill อะไรที่ยังไม่ได้โชว์
skill สามกับ skill สี่ skill สี่ก่อนได้ไหม skill สี่ ไม่ใช่อ่ะอันนี้มันยังไม่ได้หมดจริงจัง
ดูแล้วก็ยังไม่เต็มไงเอาเปิดใช้งานแล้วนี่เอามา
ก็มามีไม่ใช้อ่ะ
ยืนตรงกลาง มาใกล้ๆต้องใช้ใกล้ๆใช่ไหม
ท่าอย่างเท่
ต้องใช้ใกล้
skill สี่
skill อะไรก่อน
skill สี่ สี่อย่าเพิ่งใช้ดิ
ยังไม่ได้กดเลย
อย่ามาเดี๋ยวให้ไปกินใกล้ๆก่อน skill สี่ skill สี่
เอาเลย สี่
เนี่ยเฮ้ย
นี่
อะไรนี่คืออะไรอ่ะ
เต้
ของหนูค่ะ
ภาพมันชอบกระตุกของมันมันไม่ค่อยชอบภาพ
เอ้ยท่าอะไรอ่ะ
ดูหน้ามีดิ
กากมากเลย
จากอะไรล่ะ เอามายังไม่หมดมาใช้ skill 3มาใกล้ๆสิครับ ที่ไหน เอามาตายเดินมาหามีเร็ว เร็วมันจะหมดแล้ว มายังอะ
หาไม่เจอ
น่าช้า
หนูกำลังนั่งเล่นก่อนตามไปหมดแล้ว
นี่นิสัย
ก็หนูอยากรีวิว หนูอยากลองใช้ skill สี่อ่ะรู้แล้วทำไมมันกระตุก คนนี้เขาใช้อ่ะมันจะไม่กระตุกคนที่เขาไม่ได้ใช้อ่ะมันจะกระตุก เคไหมมามีเข้าใจยัง
สรุปแบบใช้ตัวละครไปหมดทุกตัวแล้วใช่ไหม
มามีหนูเดี๋ยวหนูจะรีวิว skill สี่ไปเพราะว่าเมื่อกี้ skill สี่มันกระตุกใช่ไหม skill สี่มันกระตุกไง อยากลองใช้ skill สี่ พอหนูใช้หมดจริงจังพอหนูใช้ skill สี่หนูขอบังคับเครื่องมามีได้ไหมอะ ได้ไหมอะบังคับเล่นเครื่องมามีได้ไหม
หมายถึงของใครอะ
หมายถึงว่าหนูใช้ skill ถ้าหนูใช้โหมดจริงจังแล้วหนูจะบังคับเครื่องมามี
ครับ
ค่ะ กระเด็นตัวดำเลยแล้วก็กระเด็นไปนู่นเลยมีเสียงตู้ม
ดำเป็นตอตะโก มีเสียงเดินด้วยเพิ่งสังเกต
เฮ้ยมีอยู่ตรงนั้นได้ไงโกงโกงฟาร์มอันนี้ศึกสายเลือดไม่ใช่การฟาร์มครับ
ตอนตัวเองมาถึงตัวเองฟาร์มอย่างเดียวเลย
ก็ถ้าเราจะฟาร์มเราสามารถ
อันนี้สุดท้ายแล้วนะ
ไม่ถ้าเราสามารถฟาร์มได้แค่ตอน
เดี๋ยวหมด ulti เต็มแล้วก็โชว์ skill สุดท้ายแล้วก็ปิดคลิปนะคะ
หนูต้องบังคับเครื่องมามีด้วยนะให้หนูบังคับเครื่องมามีด้วย เป็นครั้งแรกเลยที่เมื่อกี้มันมี combo
Combo คืออะไรไม่เข้าใจ
ก็คือการต่อสู้แบบต่อเนื่องหนูบอกมามีไปหลายรอบแล้ว
อ๋อ แบบไม่หยุดใช่ไหมแบบไม่มีเวลาหยุด ตาย
นั่นเฮ้ยทำไมหนูได้เต็มเร็วตลอดเลย ใกล้เต็มก่อนหมามีแล้ว
จัดมา
อุ้ยอุ้ย ตูคาน่า ตู หนูจำไม่ได้ว่า skill 3เป็นยังไงอะ นี่นะหนูจำไม่ได้ว่า skill 3มันเป็นยังไง จำไม่ได้ครับรี เอาใช้พร้อมกันทำไม โด มันไม่ชอบจับคำจังหวะ skill หนูตลอดเลยอะ
ค่อนข้างยาก combo จับ combo ไม่มีเหรอ เจอมีจับ combo กับ อุ้ยคอขาดเห็นไหม <laughs> เห็นนั้นไม่แต่จอไม่เห็น จอมีคอขาด
นี่ไงได้แล้ว
นอนเดี๋ยวก่อน
มึงมีเวทีอยู่2เวทีในเกมอ๋อยังไม่ได้เต็มเลย
ทีเล็กกับเวทีใหญ่
เนี่ยหนูเห็นเส้นขาวเลย
แล้วก็
ใกล้ละใกล้ละ
ฟาร์มดัมมี่ต่อ
ยังไม่เปิดใช้นะมีคำว่าเปิดใช้งานละ ยืนนิ่ง นิ่ง แล้วหนูต้องบังคับเครื่องมามีได้
skill อะไรเดี๋ยวก็ลืมอีกกดผิดอีก skill อะไร
คิว4เมื่อกี้มองไม่ค่อยชัด เมื่อกี้มองไม่ชัดเดี๋ยวเพื่อนๆก็มองไม่ชัด มา มีท่ากดต่อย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 เฮ้ยเฮ้ยมองชัดละอันนี้มองชัดขึ้น ชัดขึ้นด้วย แค่เตะ
<laughs> ไม่มีอะไรเลย สำหรับคลิปนี้ก็สนุกมากเลยนะครับ
เฮ้ยแต่ว่า ครั้งหน้า เรายังไม่ได้รีวิวตัวนี้เลย
ตัวไหน
ครั้งหน้าเรามารีวิวตัวละครนี้ไหม
ตัวสุดท้ายแบทบอกว่าเสีย Robux ไม่ใช่เหรอ
ก็เราไปเติมซื้อกันไง
ไม่เติมแล้วครับ
เต
เดือนินี้เสียเงินค่าเติม
ม
Robux เยอะแล้ว พอคลิปนี้พอแล้วครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอยากให้เล่นอะไรอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยน้องแบทจะทำให้ครับได้ไหม
เดี๋ยว combo ให้เพื่อนๆดูก่อน
แล้วไม่เอานี่ออก
หนูจะ combo ให้เพื่อนๆดู
คอมโบเลยเราไม่จะตายอยู่แล้ว
combo เสร็จแล้ว